สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของแม่หมอลูกแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อด้วยเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆเลย จาก EP ที่แล้วนะคะที่เราออกกันไปนะ เรื่องขวดเวทมนต์นะคะ แต่ละคนเนี่ยเอาไปทำกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี feedback กลับมานะคะ ถึงความสงสัยใคร่รู้นะ ว่าจริงๆแล้วเจ้าตัว Wicca Spell Jar เนี่ย กับตัว Honey Jar เนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ แล้วทำไมมันถึงไม่เหมือนกันนะ วันนี้แม่หมอจะมาพูดเรื่อง Honey Jar ให้ฟังละกันนะคะ หรือว่าโถน้ำผึ้งนั่นเองนะ จาก EP ที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของ Wicca Spell Jar ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นการทำเวทมนต์ใส่ลงไปในขวดนะคะ อธิษฐานขอเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การงาน ความสุข แล้วก็การเงินนะคะ แต่บางคนเนี่ยก็จะทำเรื่องของ Love Jar ก็คือดึงดูดความรักเข้ามา หรือว่าทำให้ความรักของตัวเองเนี่ยสมหวังสมปรารถนาขึ้นมานั่นเองนะคะ ทีนี้หลายๆคนเนี่ยเวลาหาข้อมูลเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถ้าเกิดว่าหาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีการพบเจอเรื่องของ Honey Jar หรือว่าโถน้ำผึ้งนะคะ หรือ Sugar Jar หรือว่าโถน้ำตาลนั่นเองนะคะ บางคนก็จะเกิดความสงสัยว่าวิธีการทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมือนกัน วิธีการทำค่อนข้างที่จะคล้ายกันเลย แล้วมันต่างกันยังไงล่ะทีนี้ มันไม่เหมือนกันยังไง แล้วมันมาจากไหน มันเป็นวิค่าทั้งคู่ไหม หรือมันคืออะไรนะคะ วันนี้แม่หมอลูกแก้วจะมาเล่าให้ฟังนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ย Wicca Spell Jar เนี่ย ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นวิค่า เพราะว่า Spell Jar จะเป็นสิ่งที่แม่มดวิค่าเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อเป็นการร่ายเวทมนต์เพื่อส่งไปในจักรวาล เพื่อให้สิ่งที่เราปรารถนาความต้องการของเราเนี่ยสมปรารถนานะคะ แต่ Honey Jar เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ Honey Jar เนี่ยจะเป็นการเชื่อมหรือเป็นการดึงดูดโดยการใช้น้ำผึ้ง เป็นการใช้ความหวานของน้ำผึ้งหรือความหวานของน้ำตาลเนี่ยในการดึงดูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูดคนรักให้เข้ามาหาเรา หรือว่าจะเป็นการดูดเงินดูดทองให้เข้ามาหาเรานะคะ ตัว Honey Jar เนี่ยก็เลยจะพิเศษมากๆนะ แต่ความแตกต่างของเขาเนี่ยก็คือ Spell Jar เนี่ยเป็นของวิคค่านะคะ ส่วน Honey Jar เนี่ยเป็นของวูดูหรือเป็นของฮูดูนั่นเองนะคะ แล้ววูดูกับวิคค่าต่างกันยังไงนะคะ เรื่องของวูดูกับวิคค่าเนี่ยเดี๋ยวแม่หมอจะมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดใน EP ถัดไปนะ เพราะว่าอย่างที่หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วว่าแม่หมอลูกแก้วเนี่ย เป็นแม่หมอที่ศึกษาศาสตร์วิคค่ากับวูดูไปด้วยกัน2ศาสตร์นะคะ ก็คือแม่หมอก็จะเชื่อเรื่องของวูดูด้วย ใช้เวทมนต์ของทางวูดูด้วย แล้วก็ใช้ของทางวิคค่าด้วยนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วแม่หมอลูกแก้วเนี่ยจะเน้นเวทมนต์ที่ใช้ไปทางวูดูมากกว่า เนื่องจากว่าเราศึกษามานานแล้วนะคะ แล้วก็วูดูเนี่ยเราเพิ่งมาศึกษาเมื่อไม่นานมานี้ ย้อนไปประมาณ 4-5 ปี ที่แล้วละกัน อาจจะ 5-6 ปีที่แล้วประมาณนี้นะคะ แม่หมอลูกแก้วก็มาอินกับศาสตร์วูดูมากขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าเป็นการเลือกนะคะ หลายคนอาจจะถามว่าถ้าเป็นพี่ลูกแก้วล่ะ จะใช้อะไรระหว่าง Spell Jar กับ Honey Jar นะคะ โดยส่วนตัวแล้วนะ พิสูจน์พลังมาแล้วนะคะ การทำ Spell Jar ให้พลังงานนะคะ หรือว่าให้ คาถาหรือเวทมนต์ที่เราทำไปเนี่ยสมหวังเหมือนกันนะ แต่มันจะคนละแบบ ความสมหวังหรือผลที่ได้เนี่ยมันจะคนละแบบกับ Honey Jar นะคะ ประสบการณ์ของแม่หมอเองเนี่ย ถ้าให้เลือกแม่หมอจะเลือกการทำ Honey Jar มากกว่า เพราะว่าจะสัมผัสได้ว่า Honey Jar เนี่ย จะเห็นผลชัดเจน แล้วก็เห็นผลอยู่ในระยะยาว แล้วก็เห็นภาพที่ชัดเจนมากกว่านะคะ บางคนก็อาจจะรู้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเราพูดถึงวูดูก็จะรู้ว่าเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างจะมีความรุนแรง แล้วก็จะเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างจะมีความเข้มขลัง จะมีความโบราณอยู่ในตัวเขานะคะ แล้วก็มีความหลายๆคนอาจจะพูดว่ามีความน่ากลัวนะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้น่ากลัวเลยนะคะ เข้ามาศึกษาอย่างละเอียดแล้วเนี่ย เป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะศึกษาในเรื่องของเวทมนต์คาถาเพิ่มมากขึ้น และอยากจะใช้ให้มันได้ผลจริงๆเนี่ย แนะนำว่าเข้ามาศาสตร์วูดูด้วยเนี่ย ก็จะรู้สึกว่ามาถูกทางนะคะ ส่วนรายละเอียดของความแตกต่างระหว่างวิคค่ากับวูดูเป็นยังไงนั้น เทพเจ้าแต่ละองค์แตกต่างกันยังไงนั้น เดี๋ยวแม่หมอจะมาอัพให้เรื่อยๆใน EP ถัดไปนะคะ ช่วงนี้แม่หมองานเยอะมากก็เลยอัพวิดีโอได้ค่อนข้างไม่เยอะนะคะ เรามาพูดถึง Honey Jar กันเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบตัว Wicca Spell Jar นะคะ กับ Honey Jar นะ มันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัว Wicca Spell Jar เนี่ย ถ้าเกิดว่าให้คิดภาพตามมันก็จะเหมือนเราเนี่ยวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ จะเป็นอารมณ์อ่อนหวานน่ารักคิคุอโนเนะนะคะ แต่ตัว Honey Jar เนี่ยจะเป็นอารมณ์รุนแรงนะคะ จะเป็นอารมณ์เหมือนความรักที่ต้องการความสมหวังแบบชัดเจน ดึงดูดคนรักเข้ามาชัดเจน เพื่อต้องการให้เขาอยู่กับเรานะคะ ความปรารถนาชัดเจน เราสามารถเขียนความปรารถนาลงไป แล้วก็ เชื่อมโยงตัวเรากับตัวคนที่เรารักเนี่ยให้อยู่ติดกันได้ด้วยนะคะ ขั้นตอนการทำ Honey Jar นะ ไม่ยาก ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Honey ก็คือน้ำผึ้งนะคะ อุปกรณ์การทำเนี่ยใช้น้ำผึ้งเป็นหลักค่ะ น้ำผึ้งคือสิ่งที่ใช้เป็นหลักนะคะ หลายๆคนอาจจะแบบว่าหายากหรือว่ารู้สึกว่ามันอาจจะเหนียวเหนอะหนะกลัวมดขึ้นหรืออะไรก็ตาม ไม่ต้องห่วงมดไม่ขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะขวดที่เราใช้เนี่ยก็จะไม่เหมือนขวดที่ใช้ทำตัว spell jar นะคะ ขวดที่ใช้ทำ Honey Jar เนี่ยจะต้องเป็นฝาปิดที่มีการซีลหรือล็อกโดยที่ไม่มีอากาศเข้าออกนะคะ เป็นการล็อกเหมือนมีตัวยางอยู่ข้างๆอะค่ะ ตรงขอบฝาจะเหมือนมียางอยู่ พอเราปิดปุ๊บเนี่ยตัวอะไรก็เข้าไปไม่ได้แล้วนะคะ ขั้นตอนการทำ Honey Jar ไม่ยากเลยนะคะ เตรียมน้ำผึ้งนะคะ เตรียม cinnamon นะคะ เตรียมดอกกุหลาบไว้ แต่เราจะใช้เป็นกลีบกุหลาบนะ และเราจะไม่ใช้แบบแห้งด้วย เราจะใช้แบบสดนะคะ น้ำผึ้งต้องเป็นน้ำผึ้งใหม่ ขวดใหม่ ไม่เคยผ่านการใช้งาน และก็ไม่เคยผ่านการรับประทานมาก่อนนะคะ ต้องเป็นน้ำผึ้งที่ไม่ใช่เราเปิดเอามาทาขนมปัง แล้วเอามาใช้ทำ Honey Jar เนี่ยไม่ได้นะคะ วิธีการทำ Honey Jar เนี่ยไม่ยากเลยนะคะ อันดับแรกเราต้องเตรียมกระดาษมาแผ่นหนึ่งนะคะ หลังจากเราเตรียมกระดาษมาแล้วเนี่ย เราจะต้องเขียนชื่อเรากับคนรักนะ ถ้าเกิดว่าเป็น Honey Jar เพื่อความรักนะคะ เขียนชื่อเรากับคนรักลงไปนะคะ อันดับแรกเราจะทำให้คนรักรักเราอยู่กับเราเชื่อฟังเราใช่ไหมคะ เราต้องเขียนชื่อคนรักของเราลงไปก่อนนะคะ ให้เขียนชื่อคนรัก 4 บรรทัดนะคะ ชื่อและนามสกุลนะ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็เขียนทั้งหมด 4 บรรทัดนะคะ หลังจากนั้นหมุนกระดาษให้ชื่อของคนรักเราเนี่ยเป็นแนวตั้งนะคะ แล้วเราก็เขียนชื่อของเราเนี่ยทับชื่อของเขาลงไป 4 บรรทัดเช่นเดียวกัน มันจะกลายเป็นชื่อของเราเนี่ยอยู่บนชื่อของเขา และจะกลายเป็นเหมือนเราเนี่ยมีอำนาจเหนือเขาทำให้เขาเนี่ยทำตามในสิ่งที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เขียนคำว่า love me นะ โดยที่ไม่ยกปากกานะคะ รอบๆชื่อนะคะ เขียนไปเลยเป็นตัวเขียนนะ ไม่เอาตัวพิมพ์นะคะ ภาษาอังกฤษนะ love me นะคะ ให้ติดกันไปหมดเลย L O V E M E L O V E M E เขียนเป็นวงกลมล้อมรอบชื่อทั้งสองไว้นะคะ โดยที่ไม่ยกปากกาขึ้น และตัวหนังสือตัวสุดท้ายก็คือตัว E นะคะ มันจะต้องมาติดกับตัว L ตัวแรกที่เราเขียนนั่นเองนะคะ อันนี้ถือเป็นสิ่งสำคัญเลยนะ หลังจากเราทำสิ่งนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราพับกระดาษนะคะ วิธีการพับก็มีอีกทริคของเขาก็คือพับกระดาษเข้าหาตัวนะคะ กระดาษเป็นสี่เหลี่ยม เราพับจากด้านบนเข้ามาหาตัวเราเป็นครึ่งหนึ่ง หมุนกระดาษให้เป็นแนวตั้ง แล้วก็พับจากด้านบนเข้ามาหาตัวเองอีกนะคะ หลังจากนั้นเอากระดาษที่เราเขียนชื่อนี้เนี่ยใส่ลงไปในโถ Honey Jar ของเรานะคะ และ ตามด้วยแท่งซินนามอนนะคะ ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นใส่กลีบกุหลาบลงไปนะคะ เท่านี้ยังไม่เสร็จ บีบเลยค่ะ น้ำผึ้งนะคะ บีบให้น้ำผึ้งเนี่ยคุมทุกอย่างที่อยู่ในโถนะคะ หมายความว่าเราบีบน้ำผึ้งลงไปเนี่ย น้ำผึ้งจะต้องคุมมิดทุกอย่าง แม้กระทั่งกลีบกุหลาบกลีบสุดท้าย น้ำผึ้งก็จะต้องปกคลุมทั้งหมดนะคะ ปิดโถ Honey Jar นะคะ เทียน เราจะใช้เทียนสีแดงเท่านั้น วูดูจำเป็นจะต้องใช้เทียนสีแดง เพราะว่าเป็นศาสตร์ที่เข้มข้น เราจะดึงดูดความรักมา เป็นศาสตร์ที่มีพลังอำนาจ เราจะใช้ความเข้มของสีแดงดึงดูดความรักและพลังอำนาจของมันมานะคะ ใช้เทียนสีแดงนะคะ เล่มใหญ่หน่อยนะ แนะนำว่าควรเป็นเล่มใหญ่ๆเลยนะคะ และควรหาเทียนที่มีน้ำตาเทียนด้วย ในสมัยนี้ให้ระวังนะคะว่า เทียนบางอย่างอาจจะเป็นเทียนที่เขาทำขึ้นมาพิเศษที่จุดแล้วน้ำตาเทียนระเหยไปในอากาศเลย ไม่มีน้ำตาเทียนหยดลงมา ถ้าเป็นเทียนแบบนั้นจะใช้ไม่ได้นะคะ แนะนำให้เป็นเทียนที่มีน้ำตาเทียนนะ เราจะจุดเทียนโดยที่ทริคของเขาคือเราไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิ ไม่ต้องอธิษฐาน ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่จุดเทียน จุดแล้วปล่อยให้เทียนไหม้ลงมาเรื่อยๆ ให้น้ำตาเทียนมันไหลลงมาปกคลุมฝาของขวดนะคะ จนไหล ย้อยเป็นหินงอกหินย้อยเลย เดี๋ยวแม่หมอมีรูปให้ดูตามในรูปที่ใส่ไว้เลยนะคะ และเราจะจุดให้หมดแท่ง และ เราจะไม่ เอาเทียนออกจากขวดนี้เด็ดขาด หมายความว่าถ้าเราจุดไม่เสร็จ เราสามารถดับเทียนได้ เพราะเราใช้เทียนแท่งใหญ่ ถ้าวันนี้จุดไม่เสร็จ เราก็มาจุดวันถัดไป จุดไปเรื่อยๆจนกว่าเทียนจะหมดแท่ง จนกว่าจะกลายเป็นประติมากรรมหยดเทียนนะคะ อยู่บนขวดแบบในภาพที่แม่หมอให้ดูนะ หลังจากนั้นเราจะเอาตัว Honey Jar เนี่ยไว้บนเชลฟ์หรือไว้บนหิ้งสูงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นหิ้งพระ ไม่จำเป็นต้องเป็นหิ้งบูชาอะไรก็ตาม ไว้บนตู้เย็นก็ได้นะคะ แค่ไว้ในที่สูงๆ แค่นี้นะ พลังงานของเขาเนี่ยจะทำงานด้วยตัวของเขาเองนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยเขาก็จะดึงดูดคนรักที่เราเขียนชื่อเนี่ยเข้ามาหาเรานะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของเงิน เราจะเขียนชื่อเราคนเดียว และคำอธิษฐานเรื่องเงินรอบๆชื่อเรานะคะ และเทียนที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะ เราก็จะวางไว้บนหิ้งสูงๆนี่แหละ แล้วเขาก็จะดึงดูดเงินทองเข้ามาให้เรานะคะ อันนี้แนะนำให้หลายๆคนลองทำดูนะคะ เพราะว่าเท่าที่แม่หมอลูกแก้วศึกษาพลังงานของเรื่องพวกนี้มาเนี่ย แม่หมอลูกแก้วสัมผัสได้ว่าตัว Honey Jar เนี่ยให้พลังงานที่รุนแรงและชัดเจนมากกว่านะคะ อีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นทริคนะคะ หลายๆคนถ้าเกิดว่ามีการรู้จัก Honey Jar อยู่แล้ว อาจจะไม่รู้เรื่องทริคนี้นะคะ ถ้าใครทำ Honey Jar นะ แล้วอยากที่จะสมหวังในเรื่องของความรัก สมมุติว่าเราใส่ชื่อคนที่เรารักไปแล้ว แต่เราเนี่ยจะได้เจอกับเขา แล้วเราอยากทำให้เขารักเรานะคะ อารมณ์คล้ายๆป้ายน้ำมันพรายนะ เปิดฝา Honey Jar ที่เราทำไว้นะคะ ตักน้ำผึ้งที่เราใส่ไว้ในนั้นน่ะ ใส่ลงไปในน้ำให้เขาทานได้ หรือเอาไปปรุงอาหารให้เขาทานได้นะคะ เขาจะทั้งรักทั้งหลงเรายิ่งกว่าเดิมอีกนะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นการทำตัว Money Honey Jar เนี่ย เป็นการเรียกเงินเรียกทองเข้ามาใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเรามีการดีลงานกับใคร และเราจำเป็นจะต้องรับเงินจากคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน การเพิ่มเงินเดือนหรืออะไรก็ตาม เราสามารถใช้น้ำผึ้งนะคะ ที่อยู่ในโถที่เราทำเรื่องเงินนะ เทียนสีเขียวนะ ตักออกมานะคะ ใส่ลงไปในอาหารหรือเครื่องดื่มให้คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน คนที่เราอยากรับเงินกับเขา ลูกค้า หรือใครก็ตามเนี่ย เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยเปย์เราง่ายนะคะ หรือให้เงินเราง่าย ขึ้นเงินเดือนให้เรา มองว่าเราทำงานดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตัว Honey Jar เนี่ยใช้ได้ในหลายๆกรณีเลย แม้กระทั่งรักษาโรคนะคะ วันนี้วิดีโอเริ่มยาวแล้ว เดี๋ยวแม่หมอจะค่อยๆทยอยมาพูดเรื่องของศาสตร์วูดูกับฮูดูให้ทุกคนได้เข้าใจนะคะ ว่ามันคืออะไร แล้วมันมีการใช้เวทมนต์ในเรื่องพวกนี้ยังไงนะคะ แล้วก็แม่หมอจะพยายามอัพวิดีโอให้เยอะที่สุดนะ แม่หมองานเยอะมากทุกคนต้องขอโทษจริงๆที่อัพวิดีโอช้านะคะ เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้ใครเพิ่งเข้ามาฟังช่องของแม่หมอนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของแม่หมอไว้นะคะ วิดีโอของแม่หมอมาเมื่อไหร่เนี่ยทุกคนจะได้กดเข้ามาดูได้ทันทีนะคะ สำหรับใครที่เข้ามานานแล้วนะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ชวนเพื่อนๆมาอยู่ศาสตร์นี้กันนะคะ เปลี่ยนชีวิตแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นในทุกๆด้าน ถ้าคุณมาศึกษาศาสตร์พวกนี้มันจะช่วยคุณในทุกๆด้านเลยนะคะ แล้วก็วันนี้แม่หมอไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกัน EP ถัดไปจะทำเรื่องอะไรจะรีบมาอัพให้นะคะ น่าจะเป็นวันจันทร์หรืออังคารถัดไปจะรีบมาอัพให้เลยนะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ